กว้างและก็ใหญ่มาก นะครับผมฉะนั้นเนี่ยทางขึ้นทางลงมีอยู่สี่ทางแล้วเหมือนกันอย่างกระแกะเลยครับบางทีถ้าเกิดว่าลงไปผิดทางเนี่ยก็หากันประมาณสองวันครึ่งนะครับผมแต่ท่านไม่ต้องกังวลครับหูของผู้ชายสมัยก่อนเจาะได้ครั้งเดียว ถ้าเจาะปุ๊บแล้วไม่ได้ศูนย์ไม่ได้ตำแหน่งเกิดติ่งหูรูหูมันขยายไปปั๊บเนี่ยหูมันขาดมาบารมีจบเลยนะ ผู้ชายสมัยนั้นฉะนั้นเนี่ยนะครับหูมันจะเริ่มขยายเข้าจนกระทั่งสามารถเอาบุหรี่มวนโตๆยัดเข้าไปได้อะยิ่งถ้าเกิดว่าใครรูหูใหญ่เท่าไหร่คนนั้นบารมียิ่งมากเท่านั้น ที่พบปะกันของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็นะครับสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาครับนะครับแต่สองพระองค์เนี่ยนะครับผมท่านถือว่าเป็นวรรณกษัตริย์นะเวลาที่ท่านเรียกว่าประจิมรัศมีประจิมคือทิศตะวันตก จะเป็นวิหารหลักของพระพุทธเจ้าองค์ที่สามในอดีตกาลของเราครับคือท่านกัสสโป ที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าขอทำการค้ำพระเจดีย์ ขอให้พิธีกรรมในครั้งนี้ของข้าพเจ้า จงเกิดอานิสงส์ ในภพนี้ และภพหน้า ขอให้การค้ำข้าพเจ้า จงค้ำศาสนาให้รุ่งเรืองสืบต่อไป